เดินหาที่กินก่อน ตอนนี้เราอยู่ถนนคนเดินริมโขงนะคะ ร้านรวงกำลังเปิด เดี๋ยวเราสิย่างหาอาหารการกินก่อน เดี๋ยวแนวกินมันจะอยู่ตรงไหนเราต้องโซนอาหารเราต้องสอเขามั้ง เดี๋ยวก่อน พุ่นฟังพุ่นลูก หน้าวัด หาอะไรกินก่อน แล้วก็เดิน ห้านค้ากำลังเปิด นี่ฝั่งนู้นใช่แล้วลูกร้านอาหาร อยากอะไร
ไอติมไม้เท้า
อยากลองเหรอ ซื้อเสื้อให้แม่ ไอติมไม้เท้าแบบไหน
ไอติมไม้เท้า
นี่แหละแถวนี้แหละ เขาไม่ฮอดน้ำมีหยังน่ะ กินห้องทองไปก่อน เอาพ่อห้องทองก่อนแล้ว เดี๋ยวเขากันย่างกินซิมไปเรื่อยๆ
นี่ปิ้งไก่
เขากำลังตั้งร้านเห็นไหมนะ
อันนั้นอะไร
เรามาแต่เว้นโพดไง อันนั้นก็ลูกชิ้นส้มตำปิ้งไก่ แต่ตรงนั้นมันตั้งโต๊ะแล้ว เดี๋ยวข้ามตรงนั้นบันไดก่อนใจเย็นๆลูก มีอเมซอนด้วย กาแฟอเมซอนแซ่บเด้ ตรงนี้ก็บริเวณเขากำลังเก็บของนะคะกำลังจัดร้านก็ไม่ยังไงออกมาไวเกิน มาไวบ่ได้ดอกค่ะเพราะว่าหิวนะคะ เดี๋ยวเขาจะมีไฟเขียวอยู่
ที่เหยียบที่เดิน
ข้ามไม่ถูกเดี๋ยว ต้องข้ามให้ถูกที่นะคะ ไม่ใช่บ้านเรานะคะ อยากข้ามที่ไหนก็ข้าม
เนาะ เว้ย
สไปชีส
ทั้งสอง
ค่ะใจเย็นค่ะ ข้ามทางให้ได้ก่อนนะคะ มันจะสิ้นสุดตรงไหนนะมันยาวค่ะ รับฝากจาก 2,000 กีบ รับฝากรถจักรยานยนต์
อ๋อ
ข้ามได้แล้ว อุ้ยเราจะกินหมู ฉันอยากกินหมูปิ้ง
เยอะจัง
แก
หมูปิ้งไหมจ้าชีสบอลจ้าร้อนๆเลยจ้าเอาอะไรดีครับ เชิญด้านในเลยจ้ะมีแซลมอนชีสมีกุ้งชีสมีโดนัทกุ้งนะครับแม่ค้าก็
ชีบอล
นั่งได้เลยบอกว่า
นั่งนี่ได้จ้ะมีโต๊ะนั่ง
กินส้มตำน้ำไหม
ได้ครับตรงนี้เลยครับส้มตำ
จ้ะ
เอาตำเส้นไหมครับพี่
หนู เดี๋ยวจ้ะเดี๋ยวสั่งเลยจ้ะ
ตำเส้นเล็กตำเส้น
หนูจะเอาอะไร
ชีสบอล
หรือว่าเป็นเซตเลยไหมครับ เป็นเซต
เซ็ตอันเซ็ตเท่าไหร่
15,000
15,000
15,000
15,000ได้จักอย่างละจักชิ้น
ได้ทุกอย่างเลยจ้ะได้ชิมได้กินทุกอย่างเลยจ้ะ
อย่างละชิ้นเหรอ
ใช่ครับเอาเป็นเซตหรือไม่รู้เอาเซตมันมี20,000กับ
เอา
15,000
20,000ได้จักชิ้น
ไปอ่ะ
อันนั้น15,000ได้จักชิ้น
15,000ได้หก ชิมทุกตัวไหมอย่างละชิ้นก่อนแต่พวกนี้กินกับส้มตำก็อร่อยอยู่
เอา15,000นั่นแหละเอามาเซตหนึ่ง
จ้ะเดี๋ยวอะไรไหนก็เดี๋ยวก็สั่งเพิ่มก็ได้ครับ
Ich glaube, die braucht sie.
เขาสิมาซื้อส้มตำกินอันเอ้ยตำอัน ตำอีหยังอันที่คนลาวเขากินดีๆ ตำอันตำแปลกๆหั่น
เส้นเล็กมาม่าวุ้นเส้นเอาอะไร
เอาตำวุ้นเส้นแล้วก็ตำบักหุ่งต่างหากตำบักหุ่งต่างหากแล้วก็ตำวุ้นเส้นนำ เอาเผ็ดรสจัด
กินชีสก่อนแต่นั่งด้วย
ไปนั่งหาที่นั่งเลย
ครับ
กูเห็นย่างไส้อะไรนะ
ไส้ไก่น้อยบอกครับ
เขาสุกแล้วบ่ทางนั้น
ได้เลยจ้ะบริการรสชาติแบบไหนเปรี้ยวจ้ะ
มีย่างอ่ะมีซุ่มย่างอีหยังบ่จ้าย่างหมูย่างไส้มีบ่คะ
ไก่ มีแต่ปิ้งไก่ปิ้งกิน
เอออยากได้อยู่แต่ว่าอันทันอยู่ดอกเนาะค่อยๆกินไปเรื่อยๆเนาะ เดี๋ยวเราจะมารอกินนะคะ